ที่เขาพูดว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจยังไงล่ะคะ
ทำไมการสบตาถึงเป็นสิ่งสำคัญในการสนทนาคะ
รู้ไหมคะว่าคนเราทุกคนนะคะ ต้องการเป็นคนที่สำคัญค่ะ นี่คือเป็นหลักจิตวิทยาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยกับใคร หรือมีบทสนทนากับใคร ให้เราสบตาผู้พูดค่ะ เพราะนั่นหมายความว่าเราให้ความสำคัญ pay attention กับคนคนนั้น เหมือนเวลาที่ลูกมาหาเรา ต้องการจะปรึกษาเรา ถ้าเราวางมือลง แล้วก็ตั้งใจฟังลูก มองหน้าลูก สบตาลูก ลูกจะรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับเขานะคะ หรือแม้แต่เวลาที่เรามีทีมงาน มีลูกน้องนะคะ หรือมีลูกค้าค่ะ แล้วเราคุยกับเขาอย่างใส่ใจ มองหน้าเขา สบตาเขา เชื่อไหมคะว่าบางครั้งอ่ะเราจะได้ข้อมูลบางอย่างที่ลูกค้าไม่ได้พูด เพราะว่าสายตาของเราที่เขาพูดว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจยังไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เวลาเราพูดเราต้องสบตาผู้ที่เป็นคู่สนทนากับเราค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ค่ะ